สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 12 กันยายน 2563 ครับ เรื่องผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุต้องทำ2อย่างนี้นะครับ มิฉะนั้นอาจเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ทำอะไร ชมครับ เรื่องที่1ครับ ผู้สูงอายุทุกคนนะครับ จะต้องแสดงตน แสดงตัวตนนะครับ เพื่อแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ ณ อปท.ที่ตนเองรับเบี้ยยังชีพปีละ1ครั้ง ในเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับ อปท.ก็หมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นเทศบาล อบต.ทำนองนี้นะครับ ถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพจากอบต.หรือเทศบาลใดนะครับ ก็ต้องแสดงตนณ อบต.หรือเทศบาลนั้นในเดือนตุลาคมของทุกปีครับ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามระเบียบอาจจะถูกตัดสิทธิ์ก็ได้นะครับ ในการรับเบี้ยยังชีพนะครับ เพราะมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับ เรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ก็มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พ.ศ. 2552 ครับ ระเบียบนี้หมวด 3 ครับ ข้อ 10 เขาบอกว่าภายในเดือนตุลาคมของทุกปี ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบสถานะของผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และให้ผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแสดงการดำรงชีวิตอยู่ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยจะแสดงด้วยตนเอง หรือให้มีการรับรองของนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นก็ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าตามระเบียบนี้นะครับ ผู้สูงอายุต้องได้แสดงตัวตนว่ายังมีชีวิตอยู่ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตัวเองรับเบี้ยยังชีพนะครับ ซึ่งการแสดงนั้นก็แล้วแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีวิธีการแบบไหนครับ บางอบต.หรือว่าบางเทศบาลก็อาจจะให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ ประกาศให้ผู้สูงอายุไปแสดงตัวตนที่อบต.หรือเทศบาลโดยมีแบบฟอร์มให้กรอกและลงชื่อทำนองนี้ก็ได้นะครับ หรือบางอบต.หรือบางเทศบาลก็อาจจะให้นายทะเบียนอำเภอรับรอง โดยตรวจเช็คว่าใครยังมีชีวิตไม่มีชีวิตก็รับรองกับท้องถิ่นเลยโดยผู้สูงอายุไม่ต้องไปแสดงก็ได้โดยให้นายทะเบียนรับรองนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าหากว่าในเดือนตุลาคม ท่านผู้สูงอายุไม่เห็น อบต.หรือเทศบาลได้ประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศตามหอกระจายข่าวให้ไปแสดงตัวตนก็อาจจะลองไปสอบถามดูก็ได้นะครับว่า จะให้แสดงตัวตนตอนไหนนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งการแสดงตัวตนเนี่ยอาจจะแสดงด้วยตนเองก็ได้ผู้สูงอายุหรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปแสดงตัวตนแทนการมอบอำนาจก็มีแบบฟอร์ม ที่อบต.หรือเทศบาลเอามากรอกแล้วก็ผู้มอบอำนาจก็ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเซ็นชื่อรับรองสำเนาถูกต้องและมอบเอกสาร บัตรจริงสำเนาทะเบียนบ้านจริงให้ผู้รับมอบด้วยไปแสดงณ อบต.หรือเทศบาลนะครับ นี่แหละครับคือเรื่องที่ต้องทำเรื่องที่1นะครับแสดงตัวตนเพื่อแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ในเดือนตุลาคมของทุกปีณ อปท.ที่ รับเบี้ยยังชีพนะครับปีละครั้งนะครับ ถ้าใครไม่ทำอาจเสียสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับอันนี้ทำทุกคนนะครับ เรื่องที่1เรื่องที่ต้องทำ ทีนี้เรื่องที่2ที่ต้องทำ อันนี้ไม่ทุกคนนะครับ เฉพาะ กรณีผู้รับเงินสดนะครับ เฉพาะกรณีผู้รับเป็นเงินสด ที่ไม่สะดวกมารับด้วยตนเองที่อบต.หรือเทศบาล นะครับจะต้องมีการ ทำหนังสือมอบอำนาจให้บุคคล อื่นเป็นผู้มารับแทนนะครับ ทีนี้ถ้าเดือนตุลาคมเนี่ยเราไม่ไปทำเราไม่ได้ทำ เอกสารการมอบอำนาจให้ผู้อื่นรับแทนนี่ ก็ไม่เสียสิทธิ์ไม่ถึงกับเสียสิทธิ์รับเงินแต่คนที่เคยทำเรื่องรับแทนเราแล้วจะรับต่ออีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมารับด้วยตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นหากไม่ต้องการมารับด้วยตนเองก็ต้อง ทำเรื่องมอบอำนาจให้ผู้อื่นรับแทนเช่นให้ลูกให้หลานเป็นผู้รับแทนโดยการทำในเดือนตุลาคม พอทำในเดือนตุลาคมแล้วทำเพียงครั้งเดียวก็ จะมอบอำนาจคนคนเดียวนี้จะมารับแทนได้ตลอดทั้งปีนะครับเดือนตุลาคมก็ทำ หนังสือมอบอำนาจใหม่อีกครั้ง นะครับ ทั้งหมดก็คือสิ่งที่จะต้องทำภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์เพื่อรักษาความสะดวกในการรับเบี้ยยังชีพต่อไปของผู้สูงอายุครับ ใกล้ถึงเดือนตุลาก็เลยเอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับพอถึงเดือนตุลาก็ไปทำตามนี้นะครับผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ